สบายดีพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ฝนตกมานี่พี่น้อง พายุก็ไปจากซี่ หลีกเด้อรถเด้อ หลีก
หนักกว่าน้ำท่วมอีก
หนักกว่าน้ำท่วมอีก กะย้อนเฮาสิไปลากใส่เฮือเนาะ คือเขาเจ้านะ อ๋อ บ่ขึ้นแล้วเนาะ เอ้า พลังกะเทยอยู่ไส พลังกะเทย
สตรีเหล็ก
<laughs> ไปเฮ้ย
พอลงไปแล้วก็พาเอาลงอีกเลยเนี่ย ไปลงอยู่กลางเดิ่นหม่องเก่าเหรอวะ
แล้วก็ปกไว้
ที่แรกลงให้น้ำ
เอ้า ก็ลงหั่นแหละ มันสิไปหั่นบ่ มันสิไปได้
ค่ะ ค่ะ ไป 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 ไปได้อยู่นั่นนี่
โอ้ย ฝนแฮงก็แฮง
เดี๋ยวเนี้ยนะ ตีนมันหน่อยเดียว
มันตีลังกาลุงเห็นจังได้เนาะ ขนาดมักสูงหนึ่ง
มันใส่ร้ายแล้วมันบอกว่า
ไวๆ ดาม ดาม ไวๆ ดาม เอา <laughs> ไวนะ เฮ้ย เออ แล่น เออ
โอ้ย
เออ <laughs> มึงเหงามึง เอ้า ตาคอน เอ้า อีเหน่านะ
เอาปลา เอาปลา
สิเบิดแล้ว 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 เอ้า <laughs> พี่น้อง ช่วยฉันที พายุมาไวโพด ใส่ว่าสิเข้ามื้อแลง คือบ่บอกแหน่จ้าว่าจักโมง ไวๆ ลูก เกิบอยู่ไสบัดนี้ โอ้ย ทีมเฮา เอาละแม่ ไวๆ เข้าโฮม เอา <laughs> เอาเข้าโฮม
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
หุบพอดมันเข้ามาแล้วนะ
บ่ทันแล้ว มันแห้ง
เอาก็ยังว่าพายุ มันสิหนักกว่าอัน
ก่อนบ่
ยังกะ นางกานางกีอีก
อันนี้ยัง
โซเดล
ขี้ตมนึก
โซเดลโซดาก
สบายดี สบายดีพี่น้อง ปิดแล้วบ่
หัวเจใส่แดก
บ่มา อยากให้มัดซอยบ่
มันเป็นหยังสุย
มัด มันดึงเอาตัวเขามัดแอวบ่
เออ
รอบมันยังบ่ตีงต่อ
จักมันสิเป็นอะไรโลดพี่น้องเอ้ย สภาพ ขอถ่ายคลิปด้วยพี่น้อง ด่าฉันเลยอยากด่ากะ ว่าฉันไม่ช่วยเขา อ๋อ ทำไมไม่ช่วยเขา โอ๊ย ด่าฉันเลยค่ะ ฉันยอม สำหรับบักดำเด้ จิกหัวบักดำใส่นะ ก็ดามใหม่ ดำ ดำ ไปไว้เดี๋ยวดำ ดำ ไปไว้ จะมันอยู่ใส่
นั่นแหละ ยังสอง ยังสองคน
เออ ทีแล้ว โอ้ ทีมงานเฮา
แล้ว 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 แล้ว
กดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย
กดสิแล้ว แล้วนั่นนี่เนาะ
โอ้ คันหัวสิแล้ว บอลหายนี่มาแล้ว
เฮา แล้ว สบายดีพี่น้อง
คือเก่าพี่น้อง
แต่ โอ้ย กูว่าบ่คือเก่าดอก
เอาผลทำคือเก่า
สุดท้าย สุดท้ายมันต้องห้าม
แล้วสั่งค่ะ
เออ มาสุดท้ายของสาวจอย เลิศเลอเปอร์เซอร์
มันเบิดเลย ก็ได้บ่เฒ่าเฮียสิว่าตัวนี้ก็ไปบ่เบิด
เบิ่งจอย เฮ้ย กูซอยเด้อหมัดหนึ่ง
จัดไปค่ะ
อุ้ย ไอ้ใหม่ อุ้ย ซอยหมัดเดียวหนึ่งพี่น้อง น้องดาว พูน ดาวประเจิดประเจิด สาวงามแห่งขมวน ขมวน โอ้ย เลิศเลอ
ภายในสองโหลด
โซเดล
เหี่ยว
กราบงามอีกอันสุดท้าย
ฝน
ไอ้เฮียปิ่นมา ฝากกดติดตามช่องน้องแคทหน่อยเด้อพี่น้อง
อาสไลด์ซุย ยายเงิงมาฝากติ
ฝาก ฝาก ฝาก
ฝากกดติดตามช่องยายเงิงกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณล่วงหน้า กราบงาม
ยายเงิง
ปาด
ไป ไป
นัก นักแต่คน
จักกะถิ่มเกิบอยู่ใส่รถ รถกับเกิบ
ฝ่าแฮงสุดท้ายกะ ฮะ
รถ
เอ้า
กุญแจอยู่นำทุกสิ่ง
พี่น้อง
พี่เอารถพี่ขึ้นมาเด้อ หาเกิบพี่นี่เด้อ
เกิบไปถิ่มมันใส่บัดนี้
จักเกิบ เออ ไปบอกเจ้าจอยนะ
เกิบมันใส่บัดนี้ มา ไอ้ไม้นี่ ไอ้ไม้ ขอเพลงนักสู้ ม.3 แหน่ ปริญญาตรี พี่คงตามน้องไม่ติด ไผย่างทางหลังกูดิวะ โอ๊ย ไปพูดแลน คัก คักหลาย โอ้ย เจอพลังสามัคคีก็ยังสู้มันบ่ไหว
กระโพดกระโพดได้ชูอันบักหา อันนี้ก็ได้ อันน้องถือน้ำน้อยเดียว มื้อเช้านี่ก็มาย่างกิน น้องก็มาหายสักลง คือว่าได้สารน้ำ
เอากุ้ย โอ้ย โพดโพ เปียกเบิดทีบเลย เปียกเบิดทีบพอ จะว่าเหลือรถไถบ่จักนี่ สู
ดึงไว้
<sighs> จะเหม็นสาบ
ก็เมียนซื่อๆ เนี่ยคือรถไถแล้วนี่นะ
โอ้ย จะว่าเหลือบ่จักนี่
กองนี้เนาะ
เออแล้ว เหลือแต่กองเดียวนี้ พอ พอ อย่าฟ้าว ไว้หลาย
ข้าวเจ้าเหลือหนึ่ง เหลือสอง เหลือสาม เหลือสามไห่กับแจ ข้าวเจ้า
เราเก็บมาแล้ว
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง โอ้ บ่ฮอดดอกอาทิตย์ คันมันแดด ข้าวเจ้า ไล่เลี่ยกันกับนาโนน แล้วนาโนนแล้วลงมานี่ต่อ หนูดาวเป็นลูกสาวกก
ไป
ไอ้หนุ่ม ม.3 จะไม่ทำให้น้องอายคน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ความอย่าได้กังวล
เดี๋ยวก่อน
พี่จะสร้างตอนให้น้องภูมิใจ
ไป จนได้เว้าภาษาเขมรใส่ได้นี่
ไปหาเห็ดซะบ่สู
กำ พ่อ พ่อ พ่อ
เจ้าภาษาลาวอีกอะ
หยุด หยุด สต็อป แห้งเด้อ น้ำเจ้าหก
นะ โอ้ย ไม่ทันค่ะ
เอาเลย
ครับ
ยังบ่ทันกองแล้ว
ว่าที่รถไถทันกระลงมา
ลงมาอยู่แล้ว แล้วมันบ่พอ
โอ้ย แหม ผักพอมีเนาะ
เหลือ
บ่เต็มฮอดรถจ้ะ
เหลือรถ
โอ้ย กอง
กองห้าไป
กอง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
ผ่าเข้าเด้อ ตัวเทิงนี่เด้อ
ไปผ่าไม่ได้นี่
ผ่าเข้าเจ๊ดำ
หยุดก่อน หยุดก่อน
คนที่ละมา
หัวซุบหัวซักไปเบิดเลยนี่ มันบ่ท่อกันแล้วนี่ มันสิเหลือได้นี่ คันแนวนี่
เหลืออะไรสวย
มานี่บักเจียงเลย อยากเอาโหลดเดียว
เหลือหรือเกือบเหลือ
บ่พอโหลดจริง
บ่พอบ่มึงวะ
เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อนเด้อ
นั่น น้ำจนหงโพดโพ พอหรือเหลือ เหลือหรือพอ
พอ มันก็บ่เหลือ บ่พอโหลดจริงนะ
ชนะเลิศ ปีนี้จะเฮ็ดนาแล้วไวแท้วะ เอ้ย ถืกตากูเบิด หนาวมึง
สั่นลง สั่นลง
เออ พอแล้ว ข้าวก็เหี่ยเพราะข้าว ไปดำขึ้นมาเอา ดำ ดำ แล้วแหละ ไป มาเอาเงิน กลับไปเอาค่าแรง ขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามเด้อเนาะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โอ้ย พายุ พายุผีมึง โพดโพ ผัว เฮาฮู้อยู่ว่าฝนสิมานี่ แต่ว่าเฮาก็รีบเร่ง แต่มันก็บ่ทันพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ไปปั่นแล้วก็สิตากเม็ดมันก็บ่หนักปานใดดอก เพราะว่ามันบ่ได้เปียกแฮงปานใดเนาะ บ่ได้เปียกเบิดหั้นนะ ถ้าปะไว้เบิดคืนอีก ห้วย อาญะเลยนะเจ้าเอ้ย ไปแล้วจ้ะ